สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาเดินห้างแล้วก็เมื่อยก็พากันนั่งไหมพี่น้อง
นั่งพักอยู่หน้าห้างจ้าพี่น้อง ไปต่อบ่ไหวแม่พี่น้อง <laughs> ไปต่อบ่ไหวก็เลยนั่งอยู่นี่จ้า
พากันนั่งไหมพี่น้อง ไปต่อบ่ได้เมื่อย
ไปต่อบ่ได้ต้องนั่งก่อนแม่จ้าเฒ่าแล้ว
ก็เลยพากันนั่งซะก่อนนะพี่น้องแค่5 นาที10 นาทีก่อนให้มันมีแฮงก่อนเนาะพี่น้องนะมาเที่ยว
จ้า นั่งเซามีแฮงก่อนจ้า
แล้วก็มันก็ร่มเย็นพร้อมพี่น้องร่มเย็นเย็นเป็นตานั่งเล่นอยู่
นั่งอยู่หน้าห้างแล้วจ้ะมันเย็นแล้วจ้ะ
ข้างๆตีหน่อยนี่แหละแต่ว่าคนหลายโพดเลยบ่ไปซื่อนั่นเสียงมันดัง
คนรอกินตี๋น้อยเต็มอยู่จ้ะ
แม่นคนหลายเขาอีหลีจะเห็นบ่ค่ะนั่งอยู่ข้างล่างเขารอคิวด้วยนั่น
อืม เออ
โอ้ยแม่นี่คือสิบ่ได้กินนำเขาดอกว่าถามบ่ไหว
เรียกมาเลยเออ เสียง
กุ้งพี่น้อง
A121 เชิญค่ะ A121 A122 A123 เชิญค่ะ A121 A122 A123 เชิญค่ะ
เวลาออกจากบ้านนะต้องใส่แมสนะทุกคน ในกรุงเทพเขาต้องใส่แมส
A121 A122 A123 เชิญค่ะ
แต่บ่ใส่แมสนี่บ่ได้เลยเด้ อันตรายทุกคน เดี๋ยวนั่งนี่เดี๋ยวเราไปถ่ายแป๊บนึง ถ่ายแป๊บเดียว มันมีรถไฟฟ้าแต่ว่าอยู่หม้องนี้ มันจะคนเยอะกว่าเดอะมอลล์นะทุกคน สถานีรถไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้า พากันไปเดินเที่ยวอย่างดีทุกคน ของกินก็เยอะทุกคนแม่นีกับ ตังๆอ่ะกินอะไรเยอะไม่ได้หรอกกับคุณสุขอ่ะคุณสุขนั่นแหละ แต่ชื่อที่เขาเล่นนะก็ชื่อตังๆแม่นีก็เลย พากันมานั่งเล่นก่อนพักก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วค่อยไปต่อ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดทุกคนมีทุกอย่างเลยในตลาดนะของขายเยอะมากขายตลาดเสรีตรงนั้นเขาเรียก แต่แม่นีก็ไม่ได้เข้าไป ชวนกันมาบ่อยมากเลยนะมากินอ่ะแต่ว่ามันกินไม่ได้ทุกคนมันต้องรอ นานมาก ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ แม่นีก็ไม่ได้มีอะไรมาก ให้เพื่อนๆได้ดูมากมายแต่ว่าจะไปไหนมาไหนก็เลยมาถ่ายให้ดู วันนี้วันหยุดก็เลยมาเดินเดินเล่นหน่อยก็มาถ่ายคลิปด้วยแหละทุกคนมันไม่รู้จะไปตรงไหนเนาะ ก็เลยมาเดินเล่นพอได้คลิปเพราะว่าคุณสุขเขาก็ทำคลิปเหมือนกัน ก็เลยพากันเดินออกมา ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี้ด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นี้ด้วยนะอู้ตายแล้วสายตา เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะที่แวะเข้ามาทักทายทุกวันขอบคุณเพื่อนๆทุกคน พาเดินเที่ยว แม่นีเดินเที่ยว เป็นกำลังใจจ้าทุกคน อากาศเย็นมาก เหมือนฝนจะตกทุกคนมืดครึม กว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นทุกคนกว่าจะได้เดินออกมา บรรยากาศ ของกินของอะไรก็พอได้ขายนะทุกคนแต่ว่า เสื้อผ้าหน้าผ่อนมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ มันมีแต่แบรนด์ทุกคน แต่อย่างแม่นีนี่ต้องตลาดนัด <laughs> นะทุกคนเนาะ ความนิยมไม่เหมือนกัน
ชีวิตจริงสูงมากเกิดเจอค่ะชีวิตจริงสูง
นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ บ๊ายบายไปแล้วนะ